สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็อยู่เทิง อุทยานแห่งชาติภูพาน ผ่านพระตำหนักภูพานราชนิเวศ ค่ะ ถนนหนทางก็ สวยงาม สวยงาม มา ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง เนาะค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ สวยงามมากค่ะ ยามมื้อแลงเด้เนี่ยค่ะ ยามมื้อแลง 4 โมง อึมครึม อึมครึม วิวทิวทัศน์สวยงาม อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส ความสวยงามของธรรมชาติ ธรรมชาติ ในเมืองไทยเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ขับรถชมวิว ขับรถชมวิว หม่องใดงามก็อยากมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาเนาะจ้า หม่องใดสวยๆงามๆ ก็อยากมาต้อนพี่ต้อนน้องเฮา นี่อยู่เทิงภูพานนี่เนี่ยค่ะ เทิงภูพาน อุทยานแห่งชาติภูพาน สกลนคร สกลนครค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย จะแม่นงามหลาย เทิงนี้ก็จะมีถ้ำเสรีไทย น้ำตกคำหอม น้ำตกคำหอม แล้วก็เขาปิ้งงู เด้อค่ะ เพิ่นก็จัดสวยงามตามแบบฉบับ ใกล้ฮอดแล้ว เขาปิ้งงูนี่จ้า เขาปิ้งงู เขาปิ้งงู นี่ โค้งเขาปิ้งงู ถ้าเป็นภาพมุมสูงอะสิสวย อันนี้เป็นภาพ เล็กๆ เป็นภาพเล็กๆ นี่ค่ะ เขาปิ้งงู อุทยานแห่งชาติภูพาน จังหวัดสกลนคร ถ่ายแบบเย็บไปเย็บมา ถนนหนทางนี่ โค้งคดลองงอง อันนี้ก็น้ำตกคำหอม ปิ้งงูที่รัก ว่าซั่นเพิ่นว่า ปิ้งงูที่รัก นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามาฝากมาต้อนเพื่อนๆ นี่ๆให้เบิ่งโค้งความปิ้งงู คลิปนี้อาจสิ ให้เบิ่งความสวยความงามเนาะค่ะ เพื่อผู้ใดบ่ทันได้มา จังหวัดสกลนคร อุทยานแห่งชาติภูพาน สิได้เห็นเนาะค่ะว่าบรรยากาศประมาณนี้ ประมาณนี้เขาปิ้งงูกับประมาณนี้ เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ เอามาให้เพื่อนๆเบิ่ง เด้อค่ะ อันนี้ก็สิไป อำเภอภูพานแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ สวัสดีจ้า